ตาเอกเจอดราม่าหนักหลังถูกกล่าวหานอกใจแฟนโดยไร้หลักฐานชาวเน็ตวิจารณ์หนัก ตาเอกสตรีมเมอร์ชื่อดังของไทยเจอกระแสดราม่าหนักอีกครั้งหลังถูกกล่าวหาว่า นอกใจแฟนโดยไม่มีหลักฐาน ซึ่งเหตุการณ์นี้เริ่มต้นขึ้นในทวิตเตอร์ หรือ X ในปัจจุบัน ซึ่งก่อนหน้านี้ตาเอกเคยถูกคนในทวิตเตอร์ตามรังควานจนต้องเลิกเล่นทวิตเตอร์ถาวรและย้ายไปใช้แพลตฟอร์มอื่นนอ ล่าสุดทวิตเตอร์กำลังมีกระแสแฉอินฟลูเอนเซอร์สตรีมเมอร์ และวีทูบเบอร์กันอยู่มีคนในทวิตเตอร์รายหนึ่งได้ออกมาเล่าเรื่องที่กล่าวหาสตรีมเมอร์คนหนึ่งนอกใจแฟนโดยให้คำใบ้ว่าติด Animal Crossing นอนน้อย จนเป็นร้อนใน และปักหมุดทวิตนี้ไว้ใน account ตัวเองคำใบ้นี้ทำให้หลายคนคาดเดาว่าหมายถึงตาเอกทำให้ข่าวลือแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว โดยมีคนเข้าชมทวิตนั้นเกือบแปดล้านวิวแล้ว เมื่อมีคนเข้าไปถามผู้ปล่อยข่าวลือมากขึ้น เกี่ยวกับหลักฐานและแหล่งที่มาของข้อมูลผู้ปล่อยข่าวกลับตอบว่าไม่มีหลักฐาน แต่ยืนยันว่าเป็นความจริง ซึ่งการกระทำนี้เข้าข่ายความผิดหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาตามกฎหมาย ขณะนี้มีผู้เข้าไปแจ้งเรื่องนี้ให้ตาเอกทราบ และตาเอกกำลังรวบรวมหลักฐาน เพื่อดำเนินคดีกับผู้ปล่อยข่าวลือดังกล่าว โดยทางด้านชาวเน็ตที่ติดตามเรื่องราวต่างก็วิจารณ์ผู้ปล่อยข่าวอย่างหนัก และให้กำลังใจตาเอกในการต่อสู้กับข่าวลือนี้ ทั้งนี้ตาเอกเป็นที่รู้จักในฐานะสตรีมเมอร์ที่มีความสามารถ และมีผู้ติดตามมากมาย เขาเคยเผชิญกับปัญหาการถูกคุกคามในโซเชียลมีเดียมาแล้ว แต่ยังคงยืนหยัดสร้างสรรค์คอนเทนต์คุณภาพ ให้กับแฟนๆ อย่างต่อเนื่องการต่อสู้กับข่าวลือครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งบททดสอบของเขาในวงการสตรีมมิ่ง